ลัคนาราศีมิถุนในเดือนสิงหาคม 2567 ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์อุดมเกณฑ์ท่านจะมีรายได้หลายตังมีโชคลาภที่เด่นที่สุดด้วยนะครับ ดาวอาทิตย์เกษตราธิบดีท่านก็จะดวงดีอู้ม่วนเจรจาอู้ม่วนกล้าขายดีมีกำไรจะหนักครับคำพยากรณ์เต็มๆเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ครับสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ คลิปของการพยากรณ์ดวงรายเดือนนะครับเดือนนี้เดือนสิงหาคมเดือนมงคลครับเดือนวันแม่นะครับ เป็นการแสดงความกตัญญูนะครับพ่อแม่แม่นะครับผู้รักผู้ใหญ่ บุพการีตัวแล้วก็เดือนนี้มีดาวใหญ่อยู่หลายดวงนะครับมีเรื่องดีๆรออยู่นะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับวันที่2เนี่ยดาวศุกร์ย้ายเรา เรียกว่ามาอยู่ตำแหน่งปกติแล้วนะครับจะมีเรื่องดีๆอยู่หลายราศีและบางราศีกับมีเรื่องต้องระวังนะครับแต่อย่างน้อยจะมีเรื่องดีอยู่1เรื่องแล้วก็2เรื่องแต่ละราศีครับ ต่อมาครับวันที่13ดาวพระเกตุย้ายนะครับโยกเข้ามาครองอยู่ที่เรือนของราศีธนูครับจะมีอยู่หลายราศีเลยนะครับที่ส่งผลเรื่องของดวงโชคลาภครับดวงดีครับ วันที่17ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับย้ายลยกเข้ามาเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีถือว่าดีแน่นอนครับแต่ละราศีมีเรื่องดี กูราศีครับยัง1เรื่องนะแต่ละราศี แล้วก็วันที่26ครับดาวอังคารย้ายและตำแหน่ง มาตรฐานปกตินะครับกับบางราศีก็มีเรื่องดีๆอยู่หลายเหมือนกันนะครับ2เรื่องแล้วก็เดือนสิ้นเดือนครับวันที่27มีดาวพระศุกร์ย้ายกำนะครับย้ายแล้วมาอ่อนกำลังอันนี้ต้องบอกว่ามีเรื่องที่ ย้ำเตือนหรือว่าเฝ้าระวังนะหลายราศีแล้วก็บางราศีก็มีเรื่องดีอยู่นะครับ คำพยากรณ์เต็มๆเจอรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ลัคนาราศีมิถุนครับหรือท่านใดบ่ฮู้ลัคนาสถิตเวลาเกิดที่ชัดเจนดูที่ช่วงวันเกิดนะครับผู้ที่เกิดราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่14มิถุนายนถึงวันที่14กรกฎาคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีมิถุน พิมพ์คอมเมนต์ก่อนครับเป็นดาวประจำตัวดาววาสนาท่านเองครับคือดาวพระพุธตัวแทนดาวคือเลข4ครับ พิมพ์เลข4รัวๆ9ตัวครับเลข9ดาวบุญใหญ่ดาวพระเกตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีความมีโชคลาภเพื่อกับตัวท่านเองครับ และท่านต้องการพรอะไรอย่างอันประเสริฐนั่นขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ขอท่านสุขสมหวังกู้เรื่องกู้ประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความฮักและดวงโชคลาภครับ ดูที่ดาววาสนากันก่อนนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนครับดาวพระพุธครับดาววาสนาเดือนนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับยังคงมาตรฐานเก่าๆอยู่ที่เรื่องกระดุมพระเรื่องการเงินวาสนายังคงดีในเรื่องของการเงินการหาได้ครับถามว่าอิดก็อิดแน่นอนครับเพราะว่าดาวพักองศาอยู่18วัน ก็ตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมมาแล้วนะจนถึงวันที่ 11 สิงหาคม ช่วง 11 วันแรกนะสู้ว่าอิดเหนื่อยนะหนักใจน้อยเรื่องของสตังค์ แต่ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีครับดาวพระองศาคือเขาได้ย้อนกลับไปวางแผนชีวิตให้ดีครับเรื่องของการเงินการหารายได้นะครับ พระพุธเป็นเจ้าเรือนพันธุตัวนะครับก็มองว่ายังมีโอกาสนะเรื่องของการหาเงิน เกี่ยวกับตั้งบ้านไขทำงานหาเงินรวมกันในธุรกิจในบ้านหรือว่าคนในครอบครัวช่วงนี้ชะตาส่งเสริมการเงินกันดีครับ ยังมีดาวประกอบคือดาวพระอังคารครับเจ้าเรือนอริ และเป็นเจ้าเรือนลาภะตัวเองนะในช่วงวันที่1ถึง26 สิงหาคม มาสถิตเป็นราชาโชคและความหมายดีครับช่วงนี้มีโจกมีลาภครับพระอังคารตำแหน่งนี้นะจะส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีมิถุนมีโจกมีลาภ ที่ได้มาแบบฟลุกๆนะที่ไม่ได้เกิดได้ฝันไว้หรือว่าอย่างที่มันเคย ของหายไปจะได้รับคืนใครมีสถานะเป็นเจ้าหนี้อยู่ก็จะได้รับคืน ติดตามทวงถามได้นะใจโอกาสนี้นะครับรวมถึงปัญหามีดวงชะตา พลิกกลับดวงชะตาหายเจ็บหายจนครับพลิกฟื้นได้ใครที่เจ็บใครได้ป่วยแบบสบายก่อนนั้นนี่จะกลับมาดีขึ้นหายขึ้นสุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นใครที่เป็นบาหนักแต่บหายสักเตี้ยนะรักษาจริงๆจังครับในเดือนนี้เนี่ยพบแพทย์พบหมอจะเป็นการรักษาแล้วมันถูกกับดวงชะตาถูกกับโรคถูกกับดวงมันจะหายได้เร็วครับ ดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระพฤหัสบดีครับดาวเจ้าเรือนกรรมะเรื่องของการงานอาชีพหน้าที่ครับ เดือนนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับยังเป็นตำแหน่งจุลจักรที่สำคัญคือดาวเดินปกติแล้วนะครับไม่ได้อิดไม่ได้เหนื่อยยังช่วงก่อนละแต่ผลสำเร็จของงานก็ถือว่าดีนะครับแต่งานมองว่าอยู่ในเรือนวินาศคืองานมันจะติดขัดลาจ้าอยู่ห้อง แต่ไปได้มีคนช่วยเหลือครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ยังเข้มแข็งครับเจ้าเรือนการสังคมเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ย ใครที่ทำงานประจำงานบริษัทช่วงนี้อาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจให้แก้นะครับงานประจำ อาจจะไม่ใช่งานคุณก็ได้นะครับเป็นงานเกี่ยวกับเปิดงานนะขอความช่วยเหลือ คนมาขอคุณช่วยนะเรื่องของงานเนี่ยจะช่วยกันไปครับคุณได้พัฒนาความรู้ความสามารถ มีโอกาสเปิดหอบผลงานมันถึงเป็นตีประจักษ์แน่นะมีโอกาสก้าวหน้าอยู่แล้วนะครับส่วน ดาวประกอบนะดาวพระราหูเจ้าเรือนสุภาก็ยังอยู่ที่เรือนกัมมะครับผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นคุณในการทำงานครับงานประจำมีโอกาสก้าวหน้าได้อยู่แล้วใครทำมาค้าขายครับช่วงนี้ต้องมองว่าทั้งเดือนเนี่ยยังน้อย มีลูกค้ายังหนุนหลังยังซื้อของอยู่นะครับแล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้ารายใหม่ลูกค้าขาจรครับเข้ามานักขึ้นซื้อของ ก็ลองจัดโปรโมชั่นเอาใจใส่เขาดูนะครับ ส่วนกึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวอาทิตย์ใหญ่กำนะยกเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีนะ มีปัญหาดีแน่นอนครับดาวตำแหน่งนี้ปัญหาอู้ม่วนครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนจะมี กำบูกำจาตีดีเจรจาขายยังก็ขายได้นะครับขายเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นเซลล์เป็นแน่หน้าเนี่ยขายได้ง่ายโดยเฉพาะกลุ่มทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆขายตีดินขาย บ้านขายรถยนต์เนี่ยได้ปิดการขายได้ง่ายได้เร็วนะเป็นช่วงเวลาตีจิบจับสตางค์ก้อนได้นะครับใครทำงานประจำก็มองว่าช่วงนี้มี งานที่คล่องขึ้นนะรวมถึงมีผลตอบแทนจากการทำงานเรื่องของรายได้พิเศษดีนะครับ ส่วนใครที่ว่างงานอยู่หางานยากงานทำเดือนนี้ ก็มองว่ามีโอกาสอยู่นะครับช่วงวันที่1ถึง27สิงหาคมมีโอกาสได้ งานให้เป็นตัวเลือกที่ดีครับ งานอาจจะมีคนแนะนำให้รู้จักกันหรือว่ามีงาน ตีเพราะว่ามีหลายงานให้คุณเลือกครับใครที่ว่างงานอยู่ บ่เลือกงานบ่อยากจนนะครับมีงานให้เลือกนะเนี่ยไปเลยนะครับวันหน้ามันพัฒนาได้มีความก้าวหน้าความสำเร็จได้ครับ แต่ถ้าเข้ามาสมัครกระลิบเนี่ยในช่วงวันที่1ถึง27นะครับนับจาก28เป็นต้นไปเนี่ยเรื่องของงานใหม่ดวงจะค่อนข้างยากขึ้นนะครับ ดวงการเงินครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระจันทร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ เรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินและก็ดูดาว ประกอบเรื่องของตัวแทนดาวแทนภพการเงินนะครับขั้นต้นดูตีดาวพระจันทร์ก่อนตลอดทั้งเดือนก็ใหญ่อยู่หลายเตี่ยช่วงเวลาสำคัญที่การเงินคุณดีคล่องตัวนะครับช่วงวันที่3ถึง4ครับช่วงนี้ยิบจับอย่างขายได้หมดได้สตังค์หนักครับ หรือว่าการทำมาหาเงินช่วงนี้ถือว่าคล่องตัว8ถึง9ก็ยังดีครับมีโจกทางด้านการเงินการลงทุนด้วยนะครับ ช่วง วันที่ระมัดระวังหน่อยวันที่18 19ครับช่วงนี้ระมัดระวัง เปิดหอจะมีความผิดพลาดทางด้านการเงินได้ทำงานกับระมัดระวังให้ละเอียดรอบคอบกล้าขายก็ดูให้ดีนะครับคำนวณสตังค์จำนวนตัวเลขให้ดีครับ24 25มีโชคลาภก้อนใหญ่จากการเงินการลงทุนนะครับกล้าขายจิบจับสตังค์ก้อนได้ครับ26ถึง27ช่วงนี้การเงินก็ยังคงดีแต่มีรายจ่ายแฝงตามมาเปิ้นออกมาข้างเป็นทุกขลาภครับถ้าได้สตังค์โชคลาภช่วงนี้26ถึง27ก็ แบ่งบริจาคทำบุญส่วนหนึ่งไว้นะครับส่วนเรื่องของรายจ่ายสภาพคล่องนะครับมาดูดาวประกอบนะแต่ว่ามีรายจ่ายไม่ปกตินะครับไม่ได้กังวลแต่อย่างใดช่วงต้นเดือนจนถึง27สิงหาคมนะครับแต่นับจาก28สิงหาคมระวังรายจ่ายที่เพิ่มเติมนะครับรายจ่ายเกี่ยวกับ บ้านนะหรือว่ายวดยานพาหนะนะครับมีเกณฑ์ต้องได้ตรวจตาแล้วก็ซ่อมแซมไว้นะครับรู้ดวงก่อนเราจะได้วางแผนการใช้เงินแล้วก็ ระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยการใช้ ยวดยานพาหนะด้วยนะครับรวมถึงโชคลาภการเงินการลงทุนครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ถือว่าตลอดทั้งเดือนมีโดดเด่นนะครับโดยเฉพาะช่วงที่1ถึง26นะครับ พระอังคารราชาโชคนะมี โชคลาภการเงินการลงทุนครับใครที่ใช้ความรู้ความสามารถครับ หุ้นกองทุนรวมหรือว่านักลงทุนเนี่ยถือว่าทำได้ดีเพียงแต่ อาจจะมีส่วนรายจ่ายอยู่บ้างหรือว่าต้องแบ่งบริจาคทำบุญไว้นะครับแล้วก็ช่วงปลายเดือนก็ถือว่าดาวอังคารย้ายแล้วยังส่งผลที่ดีนะครับมีโชคลาภเด่นตลอดทั้งเดือนครับ ดวงความรักครับชาวลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระพฤหัสบดีครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับเรื่องของคู่ครองคนรักครับ เดือนนี้มาตรฐานเดิมไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับเป็นจุลจักรแล้วก็เดินปกติแล้วนะครับไม่ได้ วินาศไม่ได้มีปัญหาแต่เหมือนช่วงเดือนก่อนนะครับไปตกอยู่ที่เดือนวินาศก็หมายถึงว่าอาจจะจืดจางห่างหายกันบ้างนะครับบางคนนี่ เวลาน้อยลงนะเวลาตรงกันน้อยลงหรือว่า หน้าที่การงานครับห่างเหินกันบ้างนะควรเอาใจใส่กันเป็นพิเศษครับใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนนะครับ อาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยจูนกันไม่ค่อยตรงครับเรื่องของการเงินการหารายได้นะครับหรือว่ารายจ่าย ก็ประคับประคองก็ถือว่าผ่านไปได้นะครับเรื่องการเติมเต็มนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังโสดนะครับดูดาวรักใหม่ประกอบตลอดทั้งเดือนในช่วง กว้างๆวันที่1ถึง27 สิงหาคมท่านที่ยังโสดจะมีเสน่ห์มากๆครับ มีคนเข้ามาพูดคุยเข้ามาจีบเข้ามาดูใจกันได้ถ้าเข้ามาช่วงนี้นะครับบางท่านได้คุยกับแฟนได้เพื่อนเป็นแฟนหรือว่า มีเพื่อนแนะนำให้รู้จักกันนะครับเข้ามาแล้วถือว่าสนับสนุนส่งเสริมกันแต่ต้องดูใจกัน สักระยะหนึ่งนะครับเพียงแต่ถ้าเข้ามาพูดคุยในช่วง 28 สิงหาคมเป็นต้นไปต้องเตือนนะครับขอให้ท่านพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบนะดู รักตัวเองด้วยนะครับ ดวงโชคลาภครับชาวลัคนาราศีมิถุนมีดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับเรื่องของโชคลาภที่รับจากตัวเองโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับเดือนนี้ย้าย1ครั้งแบ่งเป็น2ช่วงเวลาเลยนะครับวันที่1ถึง2สิงหาคมครับพระศุกร์ ยกเข้ามาครองมาตรฐานเทวราชาโชคนะครับถือว่ามีโชคเด่นนะโชคลาภเนี่ย เลขนำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงช่วงนี้ก็คือเลขเกี่ยวกับ จำนวนเงินของคุณนะเลขท้ายแบงค์ธนบัตรที่คุณหยิบมาดูแบงค์แรกเลขท้ายบัญชีเงินฝากที่มากที่สุดของคุณนะครับ หรือเลข2ครับดาวเสริมอีก1ดวงครับ ดาวพระศุกร์หรือเลข6ครับ ต่อมาวันที่3ถึง27สิงหาคมครับพระศุกร์ย้ายราศี ยกเข้ามาย้ายมาอยู่เป็นตำแหน่งปทุมเกณฑ์อุดมเกณฑ์มีโชคลาภเด่นเช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้เลขนำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงคุณก็คือเลขเกี่ยวกับพี่น้องเลขเกี่ยวกับการสื่อสารเลขท้ายเบอร์โทรของคุณครับหรือเลข1ครับดาวเสริมก็คือเลข6นะครับ ส่วนดาวที่คุณท่านโชควาสนา ในเดือนสิงหาคมครับ ช่วงต้นเดือนครับดาวเด่น ดาวพระอาทิตย์หรือเลข1ดาวอีก1ดวงครับดาวพฤหัสบดีหรือเลข5ครับ ดาวรองคือดาวพระเกตหรือเลข9ครับ ต่อมาช่วงครึ่งเดือนหลังครับกลางเดือน ดาว ให้คุณท่านโชควาสนาครับดาวพระเกตหรือเลข9ครับดาวรองดาวพระจันทร์หรือเลข2แล้วก็ดาวพระอังคารหรือเลข3ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีมิถุนต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภครับช่วงที่1ถึง2สิงหาคมครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูป ปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย15 บาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ และการทำบุญเสริมดวงด้านโชคลาภช่วงที่3ถึง27 สิงหาคมครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย 6 บาท เลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ